ที่ห้องประชุมสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ นายประจนปรัชกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ นำข้าราชการพลเรือน ร่วมประกอบพิธีเนื่องในวันข้าราชการพลเรือน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พร้อมมอบเกียรติบัตร แก่ข้าราชการพลเรือนดีเด่น ประจำปี พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวน สี่ คนได้แก่ นายอัมพรเอี่ยมศรี ผู้อำนวยการโรงพยาบาลแม่วาง สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่ นางสาวธาราทิพย์วงศ์บรรณะ ผู้อำนวยการโรงเรียนนวมินทราชูทิศ พายัพ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาจังหวัดเชียงใหม่ พันตำรวจโทสุภชัยจันทา รองผู้กำกับการกลุ่มงานจราจรตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่ และนายชาติชาย วุฒิเกษตร ช่างไฟฟ้าระดับขอ สี่ โรงเรียนบ้านเป้าวิทยาคาร สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่ เขตสอง พร้อมมอบรางวัลข้าราชการพลเรือนดีเด่น และดีระดับจังหวัดเชียงใหม่ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รวมทั้งสิ้น ยี่สิบสอง คน ในการนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ ได้อัญเชิญพระบรมราโชวาท พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และอ่านสารจากนายกรัฐมนตรี ถึงข้าราชการทุกคน เนื่องในวันข้าราชการพลเรือน หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีใจความสำคัญว่า ข้าราชการถือเป็นผู้ที่มีเกียรติและศักดิ์ศรี เป็นผู้ขับเคลื่อนการบริหารราชการแผ่นดินให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อย และมีประสิทธิภาพ การปฏิบัติงานทั้งปวงของข้าราชการพลเรือน ล้วนเกี่ยวข้องกับประโยชน์สุขของพี่น้องประชาชน และความเจริญก้าวหน้าของประเทศ
ความรับผิดชอบอันยิ่งใหญ่นี้ และปฏิบัติหน้าที่การงานของตนให้สามารถดำรงตนอยู่ในสัมมาทิฏฐิ เพื่อก่อให้เกิดประโยชน์ทั้งต่อตนเองและส่วนรวมถือได้ว่าเป็นผู้ที่ประพฤติปฏิบัติตนอยู่ในคุณงามความดี จนเป็นที่ประจักษ์แก่สาธารณะ และสมควรได้รับการยกย่องเชิดชูงานในหน้าที่ของตนให้กระจ่างชัด และ